ดวงอาทิตย์มีการปะทุอยู่บ่อยครั้งครับ น่าคิดเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรากันบ้างนะครับ และวันนี้ผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการปะทุของดวงอาทิตย์ที่เรียกกันว่าสภาพอวกาศมาฝากกันครับ สภาพอวกาศหรือ space weather คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงอาทิตย์ เช่น การปะทุที่ผิวดวงอาทิตย์ การปลดปล่อยก้อนมวลนิวเคลียร์ การเกิดพายุสุริยะ ทำให้อนุภาคที่มีประจุอย่างโปรตอนและอิเล็กตรอน ผ่านเข้าสู่บรรยากาศของโลก ซึ่งส่งผลกระทบต่อโลกและการดำรงชีวิตของมนุษย์โดยตรงครับ เมื่ออนุภาคดังกล่าวจากดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลก จะชนเข้ากับก๊าซที่บรรยากาศโลก แล้วแตกตัวเกิดการเรืองแสงออโรรา เห็นเป็นแนวแสงสว่างหลากสีบนท้องฟ้ายามค่ำคืนครับ สภาพอวกาศก่อให้เกิดผลกระทบกับโลกของเรามากมาย เช่น ผลกระทบต่อยานอวกาศ และดาวเทียม ระบบไฟฟ้าที่สนามแม่เหล็กโลก การสื่อสารของคลื่นวิทยุครับ เป็นเรื่องที่มนุษย์อย่างเราทุกคนนั้นต้องติดตามข่าวสารและหาหนทางในการรับมือกับมันนะครับ เพราะเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับโลกของเราเมื่อไหร่ครับ